สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนอ Toyota Hilux Vigo ปี 2014 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ รุ่นนี้ รถก็เดิมๆทั้งคันเลย เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ แอร์เย็นใช้งานได้ปกติ ขายอยู่ที่ราคา 248,000 บาทค่ะ ลงเบอร์คนขายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ถูกใจชอบใจติดต่อคนขายได้เลยนะคะ เอกสารมีครบค่ะ พร้อมโอน ค่ะ เครื่องยนต์ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ปกติหมดเลย ถูกใจชอบใจมีเบอร์คนขายขึ้นให้นะคะ หรือไม่ก็ลงมาดูใต้คลิปนะคะ แจ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ